สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับของ Yaesu วี เอ็กซ์ แปด ดี อาร์ นะครับเป็นตัวนี้นะครับ หรือเรียก Yaesu แปด ดี อาร์ นะครับ มีหลายท่านถามมานะครับว่ารุ่นนี้นะครับฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้ไหมนะครับ สรุปฟังได้นะครับ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้นะครับวิธีฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับให้ทำแบบนี้นะครับ กดปุ่ม F นี่ครับแล้วก็ปุ่มเลขเจ็ดนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวทำพร้อมกันนะครับ กดปุ่ม F ไปหนึ่งทีนะครับปึ๊บอ่าสังเกต F มันจะขึ้นนะครับ แล้วก็กดเลขเจ็ดครับปึ๊บ
เกือบทุกสโมสรนะครับต้องซ้อมอย่างน้อยสามสัปดาห์
อ่านี่ครับมาเลยนะครับเนี่ยเก้าสิบหกเมกะเฮิรตซ์นะครับ
แล้วก็ ทำให้
เราจะฟังอ่าเก้าสิบเก้านะครับให้กดศูนย์นำหน้าก่อนนะครับศูนย์
มิถุนา ก็
แล้วก็เก้าสิบเก้าครับ
ตอนพฤษภาแล้วก็เท่ากับอีกหนึ่งเดือนอีกแปดวันครับ
เก้าเก้าแล้วก็ศูนย์ศูนย์ครับศูนย์ ศูนย์ อ่านี่ครับ ฟังเก้าสิบเก้านะครับอ่าอันนี้ขึ้นยังไม่มานะครับอ่าถ้าฟังหนึ่งศูนย์หนึ่งก็กดหนึ่งศูนย์หนึ่งเลยครับหนึ่ง อ่าศูนย์หนึ่ง นะครับปึ๊บศูนย์ศูนย์ครับปึ๊บ อ่านะครับเนี่ยครับ อันนี้มัน น่าจะอับสัญญาณนะครับตัวนี้นะครับมันในตึกนะครับอ่าลองฟังเก้าสิบห้าดีครับศูนย์ เก้าห้านะครับ ศูนย์ ศูนย์นะครับปึ๊บอ่า อ่าอ่ารับไม่ได้นะครับมันอยู่ในตึกอ่ะรับได้เก้าสิบหกอย่างเดียวนะครับศูนย์ เก้าสิบหกนะครับศูนย์ ศูนย์
เอเดอร์สันเฟร์นันดินโญ
อ่าเนี่ยครับ
โรดรี
อ่า
เบร์นาโดซิลวาลุยซิลวา
ออกจากวิทยุนะครับให้กดเหมือนเดิมครับ
พวกนี้จากประเทศหมด ก็ต้องเรียกกลับมาซ้อมแล้วเพราะว่า
กด F กดเลขเจ็ดนะครับอ้าว
คงมีข่าววงใน
กด F
มีสัญ
กดเลขเจ็ดครับปึ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับวิธีฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับอยากฟังคลื่นไหนก็กดเอาเลยนะครับถ้าสองตัวอย่างเก้าสิบห้าก็กดเก้าสิบห้า ศูนย์ศูนย์นะครับอ่าฟังเก้าสิบหกก็เก้าสิบหก ศูนย์ศูนย์นะครับถ้าเป็นหนึ่งร้อยขึ้นไปก็กดอย่างหนึ่งศูนย์หนึ่งก็กดหนึ่งศูนย์หนึ่งได้เลยนะครับอ่าถ้า อ่าย่านหลักร้อยนะครับไม่ต้องใส่ศูนย์นำหน้านะครับอ่ะ ครับวิธีฟัง เอฟ เอ็ม ก็ไม่ยากนะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ